อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะคะ นักวอลเลย์บอลสาวไทยค่ะ ก็จะลงสนามนัดแรกในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกกับอิตาลีนะคะ คุณศรสวรรค์มีรายงานความเคลื่อนไหวมาจากประเทศตุรกีค่ะ
ตบลั่นจอที่ 7HD กับศรสวรรค์สำรองเบอร์ 7 นะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ จะได้ชมและเชียร์กันสดๆ หน้าจอช่อง 7 HD กับศึก Nations League สนามแรกนัดแรกเจอกับแชมป์เก่าอิตาลีแล้วนะคะ ด้านหลังนี่นักวอลเลย์บอลของเรากำลังซ้อมเข้มกันอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นไปดูความพร้อมล่าสุดกันก่อนนะคะ วันนี้วันสำคัญค่ะ ทีมสาวไทยของเราก็ตื่นกันแต่เช้าเลยนะคะ มาซ้อมที่โรงยิมภายในโรงแรมเนวาน่าคอสโมโพลิแทนเน้นการเสิร์ฟรับเสิร์ฟทบทวนกระบวนการเล่นต่างๆ หลังจากมีการประชุมทีมเมื่อคืนค่ะ โดยมีการจี้แต่ละตำแหน่งเน้นสื่อสารกันให้ดีนะคะ โดยหัวใจหลักตอนนี้ค่ะโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็เน้นให้พัฒนาระบบทีมเป็นอันดับแรกก่อน เพื่อให้พร้อมเต็มที่ในการเจอกับทุกทีม รวมถึงทีมแชมป์เก่าอิตาลีนะคะ ซึ่งเขาก็มีทีเด็ดก็คือทุบหนักตบจมกันทุกคนเลยค่ะ แม้อิตาลีชุดนี้จะไม่มีอีโกนูนะคะตัวหลักของทีมที่ประกาศพักเล่นให้กับทีมชาติ แต่ความน่ากลัวไม่ลดลงค่ะ โดยชุดนี้เป็นนักกีฬา 11 คนจาก 14 คนที่เล่นในรอบชิงเนชั่นส์ลีกเมื่อปีที่แล้ว แม้จะหนักตั้งแต่นัดแรก แต่เชื่อว่าเกมนัดนี้เป็นเกมที่สนุกค่ะ
เราเจออิตาลีเองเนี่ยก็เป็นเกมที่สนุกทุกครั้งนะครับ ตอนนี้เองเขาก็ไม่ full แล้วก็แต่เรานี่ก็ประมาทไม่ได้ เพราะศักยภาพเด็กของเขาเด็กใหม่เนี่ยก็ดีนะครับ เราคงต้องรักษาเกมของเราให้ดีครับ
ช่วยเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ช่วยส่งแรงเชียร์ให้พวกเราด้วยนะคะ คือพวกเราก็สู้เต็มที่อยู่แล้วค่ะ
แค่ไม่กี่อึดใจนะคะ พวกเราก็จะเริ่มแข่งแล้วนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าครั้งนี้ก็เป็น VNL แมตช์แรกในปีนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเชียร์พวกเราเยอะๆนะคะ
พวกเราก็จะสู้ให้เต็มที่ค่ะ จะ เก็บชัยชนะไว้ให้ได้เลย
ฝากส่งแรงใจแรงเชียร์พวกเรากันเยอะๆนะคะ
ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ พวกเราก็จะสู้ให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ จะสร้างความสุขให้แฟนๆเหมือนเดิมค่ะ
อยากได้กำลังใจจากผู้ชมทางบ้านเยอะๆค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย สู้เต็มที่ค่ะ
พร้อมลุย พร้อมสู้ทุกคนแล้วนะคะ นาทีนี้โอ้โห เชื่อว่าทุกคนรอหน้าจอช่อง 7 HD กันอยู่แล้วค่ะ แต่ก่อนจะไปเชียร์นะคะ เรามีภาพความน่ารักของนักวอลเลย์บอลสาวไทยนะคะ ที่ถ่าย photo booth เมื่อวานนี้ เรียกว่าน่ารักสุดๆไปเลยนะคะชมกันก่อนที่จะเชียร์พร้อมกันที่หน้าจอช่อง 7 HD ค่ะ
น่ารัก